สวัสดีค่ะนักศึกษาวันนี้เราก็จะมาเรียนหมู่เลือดในระบบ Co-Reacting Antibody อีกหมู่หนึ่งนะคะนั่นก็คือ p b u t Group แล้วก็ Glob Collection ค่ะหมู่เลือดระบบ P นี้ถูกค้นพบในปีคศ1927เมื่อ l a n สไต e i เนอรและก็เลวินได้นำเลือดของคนไปฉีดใส่กระต่ายแล้วให้กระต่ายสร้างแ n t ติบอดขึ้นมา แล้วก็นำแอนติบอดีที่สร้างจากกระต่ายนี้นะคะมาทำปฏิยากับเม็ดเลือดแดงของผู้บริจาคโลหิตแล้วก็พบว่าสามารถตกตะกอนเม็ดเลือดแดงของผู้บริจาคโลหิตนะได้เขาจึงเรียกแอนติเจนชนิดนั้นว่าเป็น P big P antigen นะคะในหลายปีต่อมาเราพบว่าหมูล่เลือดระบบนี้มีความซับซ้อนเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการค้นพบหมู่เลือดต่างๆเข้ามาอย่างเช่นมีการค้นพบ Pk antigen เข้ามาโดยแม d เซนและก็เพื่อนของเขานะคะและต่อมาภายหลังได้ทราบว่ายีนที่ควบคุมการสร้างแต่และแอนติเจนที่กล่าวมาเป็นคนละยีนและอยู่บนคนละโครโมโซมดังนั้นต่อมาในปีคศ1990 ISBT หรือว่า uh, International Society of Blood Transfusion ได้ทําการเปลี่ยนชื่อ p- แอนติเจให้กลายมาเป็น p1 และเป็น a n t i ิเจนเพียงตัวเดียวที่ถูกใส่เข้าไปในระบบ p- b l o o d g ุ o ปซิสเต็มนะ,ะเป็นตัวเดียวเลยนะคะซึ่งหมู่เลือดระบบ p นี้จะคล้ายๆกับหมู่เลือดระบบ a b o นั่นก็คือถ้าหมู่เลือดเป็น p1 หรือแต่เดิมนี้ให้เป็น p positive จะมี p 1 antigen นะคะและถ้าหมู่เลือดเป็นหมู่เลือด p 2หรือเดิมก็คือ p negative จะไม่มี p 1 antigen ส่วน antigen อื่นๆได้แก่ p pk ได้ถูกจัดไว้ในอีกหมู่หนึ่งก็คือหมู่ glob collection หรือ P1 PK collection นั่นเองนะคะ P1 จีนจะแสดงออกอยู่บนโครโมโซมคู่ที่22ส่วน PK จีนจะแสดงออกอยู่บนโครโมโซมคู่ที่3ซึ่งต่างโครโมโซมกันการสร้างแอนติเจน P P1 และ PK แอนติเจนมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมากเพราะเริ่มจากพรีเคอร์เซอร์เดียวกัน กระบวนการสร้างแอนติเจนทั้ง3ชนิดนี้เริ่มจากการเตริมหมู่น้ำตาลที่เรียกว่าเบตาการเล็กโตสให้กับเซราไมล์ซึ่งจะถูกเปลี่ยนมาเป็นเลกโตซิลเซราไมล์ซึ่งเลกโตซิลเซราไมล์นี้จะถูกใช้เป็นพรีเคเซอร์ของทั้งกลโบไซด์และพารากลโบไซด์โดยแอนติเจน P และ PK คือกลโบไซด์ ส่วนแอนติเจน P1 คือพาราโกลโบไซต์ PK แอนติเจนถูกสร้างจากการเติมน้ำตาลเพียงโมเลกุลเดียวลงบนแลกโตซิลเซรามายขณะที่ P แอนติเจนถูกสร้างโดยการเติมน้ำตาลตัวที่2เข้าไปโดยใช้ผลิตภัณฑ์ของกรอบจีนหรือ P2 จีนซึ่งใช้ในการเติมน้ำตาลตัวที่2ลงไป ฟีโนไทป์ของหมูเลือดระบบ P และ g ก o อ Collection จะคล้ายกับในระบบ ABO system. กล่าวคือ P1 Phenotype จะประกอบไปด้วย P1 และ P antigen ในขณะที่ P2 Phenotype จะมีเฉพาะเพียง P antigen เพียงตัวเดียวไม่มี P1 ซึ่งลักษณะนี้จะคล้ายๆกับหมู่เลือดของกลุ่ม A2 subgroup นะคะ ก็คือ P2 Group จะสามารถสร้างแ n t ต P1 ได้และถึงแม้ว่าอุบัติการของฟีโนไทป์เหล่านี้จะน้อยมากๆนะคะคือพบได้ประมาณน้อยกว่า25%ในคอเ n i เชียนนะ,ะเราสามารถพบ P1 ได้ถึง75%ของคอเลเชียนค่ะในขณะที่ฟีโนไทป์ชนิด P เล็กหรือ TJA นี้นะคะ จะไม่มีแอนติเจนทั้งชนิดแอนติเจน PK, P และ P1 ฟีโนไทป์ชนิดนี้จะสามารถสร้างแอนติบอดีเดิมที่เรียกว่า anti-TJa หรือ a n t i t a j a h a นี้นะคะโดยปัจจุบันนี้เราจะเรียกว่าแอนติบอดี P, P1, PK ได้นะคะ แอนติบอดีเหล่านี้ส่วนใหญ่เป็นชนิด IgM สามารถจับกับคอมพลเมนต์ได้และเป็นปัญหาต่อการให้เลือดสามารถทำให้เกิด Hemolytic Disease of the Fetus และ Newborn ได้และก็ทำให้เกิด Hemolytic Transfusion Reaction ได้ส่วนฟีโนไทป์ที่เหลืออื่นๆนะคะอย่างเช่น P1K ฟีโนไทป์แล้วก็ P2K ฟีโนไทป์แล้วพบว่าทั้งสองฟีโนไทป์นี้จะไม่มีแอนติเจ P ใหญ่ ส่วน Pk2 หรือ P2k นี้จะไม่มีแอนติเจนทั้ง P ใหญ่แล้วก็ P1 นะคะอันนี้จะพบได้น้อยมากๆนะคะ P1 แอนติเจนนี้จะไม่เหมือนกับ Pk แล้วก็ P แอนติเจนที่เป็น g l o b o ไซด์หรือเป็น globoglycosphingolipid โดยที่ P1 แอนติเจนเป็น glycosphingolipid และไม่แสดงออกบน red cell ์ไลโค p ปร t e นะคะความแรงของแอนติเจนชนิด p1 แอนติเจนนี้จะมีความแรงลดลงเมื่อเก็บไว้เป็นเวลานานในในตู้เย็นนะคะนอกจากนี้ยังพบว่าสารคัดหลั่งบางอย่างอย่างเช่น h y d r ซ s ส t i c fluid ที่พบอยู่ใน cyst tapeworm ที่อยู่ในสุนัขนะคะพบว่ามีแอนติเจนของ p1 อยู่เป็นจำนวนมาก และสามารถนำแอนติเจนนี้มาใช้เพื่อยือนยันการพบแอนติ p 1ได้ด้วยค่ะ p 1แอนติเจนนี้ไม่พบในเด็กแรกเกิดนะคะเนื่องจากว่ายังพัฒนาได้ไม่เต็มที่ส่วน PK และ Big P a n แอนตินี้จะพบได้ในเม็ดเลืดแดงของคนเกือบทุกคนเป็น High นซิเดนต์แอนติเจนนะคะยกเว้นในผู้ที่ขาด P P ใหญ่แล้วก็ PK k p h e n o t y p e หรือขาดทั้งพใหญ่และ PK a n t อ gen อย่างเช่นในคนที่เป็น small p phenotype นะคะพีใหญ่ Antigen นี้มักจะพบว่ามีการแสดงออกอยู่บนเซลล์เม็ดเลือดขาวและก็เซลล์ของ skin f i b r o b l a s t ซึ่งการพบ P ี n อ igen อยู่บนเซลล์ของ skin f i b r o b l a s t นี้เชื่อว่าเป็นสาเหตุหนึ่งของอผู้ป่วยที่เป็น paroxysmal c o hemoglobinuria นี Co ้ มีอาการคันตามผิวหนังนะคะความสำคัญของ p-antigen นี้นอกเหนือจากเป็นแอนติเจนแล้วยังพบว่า p-antigen นี้ยังใช้เป็นรีเซพเตอร์หรือโปรตีนตัวรับสำหรับไวรัสที่เรียกว่าเป็น p าวเวรไวรัสซึ่งจะทำให้เกิดโรคที่เรียกว่าเป็น f i h disease หรือ e y t ron, หรือ e l y t r o รอเตมาอินเฟก s u m นะคะและนอกจากนี้ E. coli นะคะ มีการแสดงออกของโมเลกุลที่ใช้จับกับ P และก็ Pk antigen ได้ด้วยซึ่งจะทำให้คนที่มี P หรือ Pk antigen นี้ติดเชื้ออีโคไลได้ไวกว่าคนที่ไม่มี P หรือ Pk antigen นะโดยธรรมชาตินั่นก็คือคนที่ไม่มี P หรือ Pk antigen จะเกิด Europathogenicity ได้น้อยกว่าคนที่มีการแสดงออกของ แอนติเจนชนิดนี้นะคะส่วนแอนติบอดีในหมูเลือดระบบ P นี้ที่สำคัญนะคะก็คือมีแอนตี P1 แต่เนื่องจากว่าแอนตี P1 นี้ส่วนใหญ่เป็น IgM จึงไม่ค่อยมีความสำคัญทางคลินิกเท่าไหรนะะ Anti ่นะคะแอนตี P1 นะคะสามารถทำาปียากับ P1 แอนติเจนที่ได้มาจากสัตว์ชนิดอื่นตัวอย่างเช่น P1 แอนติเจนที่ได้มาจาก h y d ราติ s i s f ลูอ i ที่ได้มาจากไข่เต่า Turtle Dove ที่ได้มาจากไข่ของนกพิราบนะคะเราสามารถเอาแอนติเจนตัวนั้นมาทำปิยากับแอนตี้1ได้การทำปิยายับยั้งนี้จะมีประโยชน์ในการใช้เพื่อยืนยันการมีแอนตี้1โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าแอนติบอดีนี้ปรากฏอยู่พร้อมๆกับแอนติบอดีชนิดอื่นๆที่เรียกว่าเป็น multiple antibody นั่นเองนะคะเอามาใช้ยืนยันได้ ซึ่งแอนตี้1นี้เมื่อจับกับแอนติเจน P1 แล้วมันจะถูกนูโตรไลซ์ทำให้มันเปิดเผยแอนติบอดีอื่นๆที่ซ่อนอยู่ออกมาได้การให้เลือดของหมู่เลือดนี้นะคะไม่จำเป็นต้องให้หมู่เลือดที่เป็นแอนติเจนเนกาทีฟก็ได้นะคะเพราะว่าแอนติ P1 นี้จะทำปฏิกิริยายได้ดีที่อุณหภูมิห้องหรือต่ำกว่า แล้วก็ P1 แอนติเจนจะค่อยๆลดลงระหว่างเก็บรักษาในตู้เย็นฉะนั้นไม่จำเป็นต้องให้แอนต g e n นน e g a t i e ในการถ่ายเลือดก็ได้นะคะส่วนแอนติบิ P นี้จะต่างจากแอนต P1 หรือแอนต Pk นะคะแอนติบิ P นี้จะมีความสำคัญเนื่องจากว่ามันจะสัมพันธ์กับการเกิดโรคและการติดเชื้อโรคหลายชนิด โดยแอนติบิ๊กพีนี้จะทำให้เกิด hemolytic transfusion reaction แล้วก็ hemolytic disease of the fetus แล้วก็ newborn ได้ถ้าให้เลือดที่มีแอนติเจน big p นี้เข้าไปโดยลักษณะการเกิดไปอย่างเขาจะเป็นแบบ b i h a s i c hemolysin ก็คือสามารถจับได้ดีที่รุณภูมิต่ำๆนะคะแล้วก็ทำให้เกิดการแตกทำลายของเม็ดเลือดแดงเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้นที่37องศา และนอกจากนี้ในผู้หญิงที่มี plet และก็ pk phenotype จะสามารถเกิดการแท้งชนิดต่อเนื่องที่เรียกว่าเป็น spontaneous abortion ได้เนื่งองจากที่ placenta นะคะจะมีแอนติเจนของลูกซึ่งแอนติเจนของลูกอาจจะมี big p แล้วก็ pk แอนติเจนสูง,สงจึงเป็นเป้าหมายให้ถูกโจมตีจาก anti big p จากแม่ทำให้เกิดการแท้งได้ แอนต b บิ๊นะคะไม่ถูกยับยัง้งหรือไม่ทำปฏิยากับ h y d รัติซิส f ลู i ิหรือ t ทอร์เทลด e ส่วน a u t o a n t i b i ิน๊นี้สามารถพบได้หลังจากการติดเชื้ออย่างเช่นพวกไวรัสต่ตางๆอย่างเช่น m e a ซลมัมอินฟลูเอนซ่าอันนีโนไวรัสชิคเก้นพ็อกไซโตเมกโรวันัสหรือเอฟสเตนบา r ์ไวรัสหรืออาจจะเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียต่างๆางเช่นซิฟิลิส ไมโครพลาสมาโนเมเนีย e ต่างๆเล่านี้เป็นต้นนะคะโดยการติดเชื้อนี้จะไปกระตุ้นการสร้างแอนติบอดีแอนติบอดีนี้สามารถเกิด Cross-react หรือทำปฏิกิริยาข้ามกับ p-antigen ที่อยู่บนผิวเซลล์เม็ดเลือดแดงได้ที่ทำให้เกิดโรคที่เรียกว่า Paroxysmal Cold Hemoglobinuria หรือ PCH นะคะซึ่งแอนติบอดีชนิดนี้จะสามารถทำปฏิกิริยา ช่วงอุณหภูมิกว้างคล้ายๆกับที่พบได้ในโคฮเมกกูตินินดิซิสนะคะแต่ต่างกันที่โค h ฮีเมกกูตินินดิซิสนี้เป็น IgM complement interaction ซึ่งเมื่อมีการกระตุ้น complement นี้จะทำให้มีการกำจัดทิ้งผ่านการจับกินที่เรียกว่า extravascular phagocytosis นะคะแต่ในขณะที่ auto a n t i b i g p นี้เป็น IgG นะะเป็น IgG bifasic hemolysin ก็คือมันสามารถจับกับเม็เลืดแดงได้ที่ cold temperature ก็คืออุณหภูมิต่ำๆหลังจากนั้นจะเกิดการทำลายแบบ intravascular hemolysis เมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นถึง37องศาจะมีการจับกับแ n t ติบอดีและ c o m p l ี m e n t ตามบริเวณปลายมือปลายเท้าที่มีอุณหภูมิเย็นหลังจากนั้นเมื่ออิมมูน c o m เพล็กซนี้เคลื่อนที่เข้าไปในร่างกาย พอเทมเ m อร r เจอร์จะทำให้เกิดการแตกทำลายของเม็ดเลือดแดงเมื่ออุณหภูมิถึง37องศาส่วนแอนต p k นี้มักจะพบะเป็นส่วนอื่นๆนะหรือก็คือพบร่วมกับแอนติบอดีชนิดอื่นๆนั่นเองแอนต p P1, Pk นี้เป็นส่วนผสมนะคะเป็นส่วนผสมของแอนต p 1 a n t แอแล้วก็แอนต p k ซึ่งสามารถแยกออกจากกันได้นะคะ พบในซีรัมของคนที่เป็น P เล็กนะ P เล็กแอนติบอดีชนิดนี้จะทำให้เกิดการแท้งต่อเนื่องได้เพราะว่ามีแอนติ i บิก P นั่นเองในคนที่เป็น small P phenotype จะไม่มีทั้งแอนติเจน Pk big P แล้วก็ P1 นะคะคนเหล่านี้จะสามารถสร้างแอนติบอดีเดิมที่เรียกว่า anti t c o u h m a ah a h l ในปัจจุบันนี้เราจะเรียกว่าเป็น แอนตี 1> ้1 pk Antibody ชนิดนี้ส่วนใหญ่เป็นชนิด igm นะฮะจับคอม p พลเมนต์ได้แล้วก็จะเป็นปัญหาในการให้เลือดนะฮะแล้วก็ทำให้เกิด h e m o l ล t i c disease of the fetus และ newborn ได้นะคะแล้วก็ทำให้เกิด hemolytic transfusion reaction ได้